สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องวินเนอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยพี่แม็กต้องบอกว่าน้องวินเนอร์ไม่ธรรมดามากๆ เพราะว่าเขาสอบเคมีโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 21 ล่าสุดได้เหรียญเงินนะครับ ตั้งแต่ม.3 หายากมากๆ น้องที่ได้โอลิมปิกตั้งแต่ม.3 เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับน้องกันนะครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมธรรมพลสุขสุธรรมวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อวินเนอร์ครับ ผมได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขันเคมีโอลิมปิกระดับชาติหรือ TChO ครั้งที่ 11 ที่ผ่านมาครับ
การที่วินเนอร์จะได้เคมีโอลิมปิกระดับชาติตั้งแต่ม.3 เลยเนี่ย ก็แปลว่าวินเนอร์เริ่มสอบตอนม.3 แล้วก็ลากยาวมา 1 ปีได้ระดับชาติเลย มันผ่านไปทั้งหมดกี่ค่ายนะเล่าให้ฟังหน่อย
มันก็คือเอาจริงมันคือผ่านสามค่ายก็คือก่อนเข้าผมก็เรียกว่าค่ายสุดแล้วอันนี้คือค่ายศูนย์สอบเข้าค่ายหนึ่งค่ายหนึ่งเข้าค่ายสองค่ายสองเข้าระดับชาติครับ
แล้วแต่ละค่ายเนี่ยมันมีความยากง่ายต่างกันเยอะไหมในมุมวินเนอร์
ก็คือในประมาณค่ายศูนย์เข้าหนึ่งหนึ่งเข้าสองมันยังพอเป็นเนื้อหาที่ ผมเรียกว่าพอรับได้กันแล้วกันแต่พอ
Okay.
สองเข้า TChO เป็นเนื้อหาที่แบบมันขึ้นไปอีกคือค่ายสองเข้า TC หลักๆ ที่หนักสุดก็คือออร์แกนิก ออร์แกนิกก็คือยากมากเป็นผมเรียกว่าความจำก็ได้ครับ
สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับออร์แกนิกภาษาไทยก็คือเคมีอินทรีย์ใช่ไหมซึ่งเคมีอินทรีย์เป็นเนื้อหาที่แบบว่าเป็นมหาลัยละแล้วก็ถือเป็นวิชาที่วินเนอร์ชอบไหม
ไม่ค่อยชอบออร์แกนิก
แต่ว่ากำลังพัฒนาอยู่
ก็เลยพัฒนาใช่ครับ
ได้ใช่ไหม แล้วตอนสอบระดับชาติอ่ะมันมีทั้งทฤษฎีแล้วก็แลบใช่ป่ะ ทฤษฎีกี่เปอร์เซ็นต์แลบกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ทฤษฎี 60% และ 40% ครับ
แต่แปลว่าการที่แลบมี 40% แปลว่าสำคัญน้อยกว่าไหม
มันก็ไม่ได้สำคัญน้อยกว่าขนาดนั้นเพราะว่าแลบถ้าสมมติแลบไม่ดีคะแนนก็สามารถร่วงไปได้ด้วยเหมือนกันครับ
ก็คือ มีคนที่เขาทำแลบเราเรียกว่าแลบบึ้ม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 คืออะไรนะวินเนอร์อ่ะเล่าดิ
แต่ไม่คือคะแนนแลบก็จะหายไปเลยเต็ม 40 10เต็ม 40 อะไรครับ
40เนี่ยเหลือ10เหลือ0อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าทฤษฎีจะทำได้ดีแค่ไหนก็คือหลุดเหรียญละแล้ววินเนอร์ทำแลบบึ้มไหมหรือว่าแลบแบบดี
ใครดูแต่คะแนนเหมือนจะปาแต่ว่าในส่งตอนแรกมันเหมือนบึ้มแต่ว่าสุดท้ายมันก็ออกมาได้ดี
ทรงเหมือนบึ้มเหรอตอนแรกอ่ะเล่าทรงที่จะบึ้มให้ฟังหน่อยว่ามันยังไง
ส่งเหมือนจะบึ้มครับ ก็คืออย่าง 3แลบอะครับก็คือแลบแรกมันเป็น lab titrate buffer lab 2มันเป็น lab UV spectro lab 3มันเป็น electrochem ก็คือโลหะมาเอาแต่กระดาษทรายขัดขัดจนถูมือขาดขัดจนมือดำ
เดี๋ยวขาดจนถึงมือขาดเลยเหรอ
ใช่ครับผมต้องขอถุงมือใหม่อยู่นั่นแหละสิ่งที่ผมมองว่ามันกินเวลาแลบ2เพราะสมมติว่าผมแลบ2อ่ะชาเขียวมันให้กองชาเขียวออกมากองช้ามากก็คือพอ
กองชามาก
รวมเสร็จผมกว่าจะผมไปกองผมก็แบบโอเคกองไว้ตรงนี้ก่อนแลบ3ดึงมาทำพอแลบ2ทำไม่ได้แป๊บนึงเอ้ยสารออกมาได้ละเก็บแลบ3เอาแลบ2มาทำ
โอเคเท่ากับว่าในวันนั้นน่ะที่ทำแลบอ่ะคือเหมือนแบบมันต้องวางแผนเวลาแบบเริ่มแลบหนึ่งระหว่างรอแลบหนึ่งตรงนี้มาทำแลบสามระหว่างรอตรงนี้ขัดขัดขัดจนถึงมือขาดแล้วมาทำแลบสอง
คือมันเหมือนต้องไปคิดหน้างานด้วยเพราะว่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแลบอะไรมาก่อน
ซึ่งทรงก็เลยเหมือนตอนแรกทรงเหมือนจะบึ้มเอาแล้วสุดท้ายมันดีได้ยังไงอะที่เราบอกว่ามันดีอะ
พอเวลาใกล้ผมแบบมีกระดาษว่างๆอยู่ในกระดาษคำตอบผมแบบโอเครีบทำหาผลแล้วเขียนตอบให้ไปได้เยอะที่สุดเพราะว่าแม้ว่าจะทำได้ดีแต่ถ้าไม่ได้เขียนตอบคะแนนก็ไม่ได้
ในมุมพี่วินเนอร์ก็คือมองว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามคือเราวางแผนดีที่สุดแล้วแต่ว่าสุดท้ายกระดาษคำตอบคุณต้องเขียนสุดท้ายก็สิ่งที่วินเนอร์เขียนไปก็คือได้คะแนนมาเยอะมากทำให้พี่วินเนอร์เนี่ยกลายเป็นอันดับต้นๆของแลบเลยด้วยซ้ำ จำได้เลยก่อนที่เราจะไป TChO อ่ะเรามีติวแลบกันนิดนึงด้วยใช่ป่ะแบบเป็นแลบส่วนตัววินเนอร์ได้ใช้เหมือนกับประสบการณ์หรือ skill ที่เราเรียนรู้จากวันนั้นไปทำแลบเยอะไหม
ได้ใช้เยอะครับเพราะว่าอย่างแลบแรกไตเตะคือทุกแลบมันต้องใช้ pipette หมดทุกแลบไม่ว่าจะเป็นแลบ2เพราะแลบมีขวดวัดปริมาตรมาให้12ขวดก็ปรับไปเข้าไปปรับไปเข้าไปก็คือมันได้ใช้ทักษะในการปรับปริมาตร
ดังนั้น skill พวกนั้นเบื้องต้นอ่ะมันเหมือนมันช่วย save เวลาเรามากๆเพราะว่าเขาให้เราทำเยอะจริงๆใช่ไหมอ่ะสุดท้ายคุยในเรื่องระดับชาติเนี่ยขอคุยเรื่องคะแนนอีกนิดนึงเราบอกว่าเราได้เหรียญเงินใช่ไหมอีกไกลไหมกว่าจะได้เหรียญทอง
อีกนิดหนึ่งครับอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งก็
เสี้ยวคะแนนถูกไหมถ้าเกิดว่า ย้อนกลับไปได้อะเราอยากจะแก้ไขอะไรไหมในการสอบระดับชาติ
เราต้องเขียนเฮิร์ตเป็นวินาทีกับเรา-1นะครับใครเขียนเฮิร์ตเป็นวินาทีคะแนนก็จะหายไปแบบผมนะครับ
ก็คือจุดนี้มัน 0.5 คะแนนอะไรแบบนี้เลย
ใช่ครับคือมันเหมือนเป็นโดมิโนพอผิดจุดนั้นทำให้มันเป็นข้อที่ให้คำนวณเลขยกกำลังครับพอหน่วยมันผิดทำให้เลขมันก็เลยผิดไปด้วยคำนวณก็เลยผิดไปด้วย
อ๋ออย่างนี้เท่ากับว่าเขาจะเหมือนให้คิดต่อๆกันมาอย่างเงี้ยหรอ
ในข้อนั้นนะเขาจะแบบถ้าทำข้อนี้ไม่ได้ให้ใช้สมมุติเลยว่าคำตอบข้อนี้เป็นเลขข้อแล้วให้เอาไปคิดต่อเรื่อยๆครับก็คือแม้ว่าจะเขียนอันบนไม่ได้อาจจะมีคะแนนอันล่างต่อ
ก็คือเหมือนเขาพยายามจะให้ partial credit ให้ได้มากที่สุดแต่ว่าสำคัญนะครับน้องๆ Hertz หน่วย
วินาทีกำลัง-1นะครับไม่ใช่วินาทีนะครับ
เดี๋ยวออกมาจากห้องสอบแล้วเล่าอันนี้ให้พี่แม็กฟังพี่แม็กว่าเลยนะว่าอะไรผิดอะไรง่ายๆอ่ะคุยเรื่องระดับชาติเสร็จแล้วเนาะอยากรู้ว่าระหว่าง1ปีเนี้ยที่เราได้ทำมาใช่ป่ะเราจะวางแผนยังไงสำหรับน้องๆบางคนที่เขาแบบเขาก็มีหลายอย่างที่ต้องทำอะไรเงี้ย
คืออย่างช่วงพอถึงช่วงสมัครค่ายหนึ่งครับของม.3 ตอนนั้นผมได้เต่าทองมาแล้วแล้วมันมีค่ายผู้แทนประเทศของเต่าก็คือเขาให้ผู้แทนประเทศกับสำรองผู้แทนประเทศซึ่งผมอ่ะเป็นไปในฐานะสำรองก็คือเขาให้ไปค่ายเพื่อรักษาสิทธิ์ให้ปีหน้าได้เป็นผู้แทนสูเลยไม่ต้องทำอะไรอีก แต่ว่าผมอ่ะก็กำลังคิดอยู่ว่า ผมอ่ะอยากมาเคมีอยู่แล้วแต่ถ้าทำทั้งคู่ไปอ่ะมันอาจจะเสียผมก็เลยแบบยอมปล่อยวิชาดาราศาสตร์ออกไปก่อนนะครับ
ก็คือณตอนนั้นน่ะน้องวินเนอร์เขาต้องตัดสินใจเลือกเลยคือมันเป็นทางแยกเนาะอย่างตัวพี่แม็กเองอะตั้งแต่เด็กมาพี่แม็กก็เล่าเนาะว่าแบบพี่แม็กทำอย่างเดียวมาโดยตลอดสอบตั้งแต่ม.1 อ่ะยิงตรงมาเลยแล้วก็ได้ผู้แทน3สมัยซ้อนอย่างเงี้ยคือผลงานที่มันออกมาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราตั้งใจจริงตอนนั้นวินเนอร์ก็รับคำแนะนำไป แล้วก็ไปตัดสินใจมา ซึ่งทำไมเราถึงเลือกเอาเคมีอ่ะ
คือตอนนั้นผมมองว่า TAO เหรียญทองแล้วอะครับ คือถ้าไปอีกอะมันก็มีสิทธิ์และผู้แทนประเทศ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนแบบในการเตรียมตัวรัฐศาสตร์ไปจนถึงแบบไปโรมาเนียกัน ซึ่งมันต้องใช้เวลาแบบตั้งแต่ตุลาตอนนั้นยันตุลาตอนนี้มันคือเวลา1 ปีเต็มๆอะครับซึ่งหมายถึงว่าถ้าผมมาเริ่มเคมีมันอาจจะทะลุขึ้นมาได้ถึง
ซึ่งสุดท้ายก็ทะลุขึ้นมาจริงๆ จากการตัดสินใจตอนนั้นเนาะแล้วระหว่างเข้าค่ายมีความกดดันหรือท้ออะไรบ้างไหม
ตอนผมเข้าค่ายสองก็คือมันมี 70 คนสู่กรุงเทพเขาเอา18 คน ผมก็แบบทำไมเด็กม.5 มันเยอะขนาดนี้เนี่ยผมจะไปได้ได้ยังไง ผมก็แบบ ยังไงก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะก็สุดท้ายมันก็เคยได้ขึ้นมาครับ ซึ่งผมว่าตอนที่ผมได้ค่ายได้ตอนได้ระดับชาติคือดีใจมากเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันครับเพราะคนเยอะมาก
แต่วินเนอร์ก็ยังไม่หยุดเนาะเพราะว่าเราก้าวเข้าสู่ step ถัดไปอีก ซึ่งก็คือสสวทใช่ไหมครับ คิดว่าตอนเนี้ยวินเนอร์พร้อมไหมหรือว่า <laughs> กำลังเตรียมความพร้อมอะไรอยู่ยังไง
ผมก็กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับค่ายสสด้วยครับ เหมือนที่บอกว่าผมว่าออร์แกนิกยากสุดแล้วผมก็ต้องนั่งเตรียมออร์แกนิกด้วยเหมือนกัน แต่ว่าที่เหลือก็ต้องทำให้ทำด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะลืมการกดเครื่องคิดเลขไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอางี้คุยเรื่องตัวเองมาเยอะแล้ว ตัดสลับมาที่ประสบการณ์การเตรียมความพร้อมดีกว่า ก็คือส่วนหนึ่งก็คือวินเนอร์เรียนออนไลน์กับพี่แม็กเยอะมาก จริงๆก็คือแทบทุกคอร์สเลย
ใช่
คือถ้าไปดูคือตั้งแต่อะไรบ้างอ่ะเล่าสิ
M 100 105 M 100 M 150 200 300 400 450ตอนนี้ก็อยู่500ก็คือไล่มาครบแล้ว
ตอนนี้500 ใช่ไหมแล้วในความคิดของวินเนอร์คิดว่าชอบอะไรในการเรียนกับพี่แม็กบ้าง
ครับ พี่แม็กมีวิธีการสอนที่แบบ เข้าถึงง่ายครับคือแบบอย่างบางอย่างที่แบบออร์แกนิกผมแบบอะไรอ่ะมันคืออะไรแต่พี่แม็กก็สามารถอธิบายให้แบบมันสามารถเข้าถึงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนวิธีการสอนคำนวณผมแบบชอบมากเพราะพี่กดเครื่องคิดเลขเร็วมากแล้วผมก็แบบชอบเพราะว่าผมเหมือนแบบเป็นสายคำนวณอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
กดเร็วจน inspire winner ให้อยากมา challenge กับพี่แม็กอะไรประมาณนี้โอเค พี่วินเนอร์ TCHO 21 ใช่ป่ะเออแล้วเดี๋ยวเราจะมี TCHO 22 23 มาเรื่อยๆเนาะเราฝากอะไรถึงน้องๆได้ไหมในฐานะคนที่ผ่านสนามนี้มาก่อน
ก็คืออย่างระดับชาติปีหน้าครับมันจะกำหนดเวลาขึ้นเร็วขึ้นก็คือสวนเขาจะปรับให้เหลือ1 ปีแทนที่จากตุลามันจะต้องกินเวลาถึง2 ปีถึงจะเริ่มไอโชว์ที่กรกฎาแต่มันจะเป็นตุลาถึงกรกฎาที่แบบใช้เวลาแค่ปีเดียวแล้วก็ทีโชว์ของผมอ่ะมันจะอยู่ประมาณปลายปลายพฤษภาแต่ปีเนี้ยทีสี่จะเริ่มมา3ถึง7เมษาที่มอทักษิณก็คือเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นเวลามันกระชั้นชิดมากมันทำให้เนื้อหาอาจจะเก็บ ยากนิดนึงคืออยากให้แบบรีบเก็บเนื้อหาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันมีโอกาสเก็บไม่ทันสูงมากได้ข่าวว่าแบบ ค่ายสองแทนที่จะไปเรียนช่วงมีนาปิดเทอมเขาอาจจะเรียนเหมือนแบบเสาร์อาทิตย์ช่วงเปิดเทอมอะครับ
ยังไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่า up year ไป
อ๋อโอเคก็คือเหมือนทุกอย่างมันถูกบีบเข้ามาให้เร็วขึ้นแล้วมีอะไรอีกไหมเคล็ดลับ
ใช่ครับ
ผมแนะนำให้โฟกัสอย่างเดียวสำหรับผมนะเพราะว่าอย่างตอนที่ผมจะเข้าค่ายหนึ่งผมก็สละ TAO แล้วก็ตอนที่ผมจะไป TC อ่ะผมก็ได้ IJ ผู้แทนศูนย์ผมก็แบบโอเคสละ IJ ผู้แทนศูนย์ไปครับก็คือเลือกอย่างเดียวครับก็คือทำอย่างเดียวแล้วมันจะมีโอกาสสำเร็จได้ครับ แล้วก็ถ้าจะทำก็ ตั้งใจใช้ให้เวลากับมันเยอะๆครับ
เวลาเราจะทำอะไรเนาะจะสำเร็จอะไรบางอย่าง มันก็ต้องมีการเสียสละอะไรบางอย่างเช่นกันถูกไหมgreat achievement comes from great sacrifice เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ สุดท้ายให้กำลังใจน้องๆแล้วกัน เพราะว่าหลายๆคนโอ้ยท้อสอบผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงเนี่ย
อยากเป็นกำลังใจให้นะครับก็คือสู้ๆอย่าเพิ่งไปท้อกับมันเพราะว่าตอนพี่ก็แบบมีเหนื่อยเหมือนกันแต่แบบ ถ้าเราได้ขึ้นมาแล้วมันจะมีความสำเร็จที่แบบหอมหวานมากๆครับ